คลิปนี้นะครับเกิดขึ้นก็เพราะว่า โปสการ์ดมันหมด และผมซื้อไม่ทัน และนั่นก็คือสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เชิญรับชมได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำการ เซฟรูป รูปโปสการ์ดที่เราอยากได้ หลังจากนั้นเข้าโปรแกรมตัดต่อ หลายๆ ครั้งที่ผมซื้อโปสการ์ดไม่ทันเนี่ย ผมก็จะทำวิธีนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดรูปภาพตัวโปสการ์ดมาเลยครับ นำมาใส่ที่หน้าสั่งซื้อที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ จัดวางนิดนึง และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะต้องใส่คำว่าโปสการ์ด ขั้นตอนนี้ผมว่าสำคัญจริงๆ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดสั่งซื้อ โอ้ ของน่าจะมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาของแป๊บ อืม สภาพตัวกล่องก็ดูใช้ได้เลยนะ ไม่รู้ข้างในจะรอดหรือเปล่า มุมตรงนี้ก็น่าจะหนักสุดเลยนะครับทุกคน และเพื่อความปลอดภัยจากโควิดนะครับ เราก็จะต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อน อ่ะ อีกด้านหนึ่งด้วย ขออีกสักนิดนึง โอเค พร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ด้านบนเนี่ยก็ top มาด้วยกระดาษนะ อ่า แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็ห่อมาด้วย bubble นะครับทุกคน ก็ห่อมาแบบพอดิบพอดีนะ ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ทุกคนว่ารอดไหม ผมว่าตรงมุมหนังสืออาจจะแบบไม่รอดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คสภาพกันแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวสันโอเค ข้างบนข้างล่าง มุมต่างๆ โอเคนะ โอเคเลย เฮ้ย รอดว่ะทุกคน ไปไปงั้นเดี๋ยวผมขอแกะดูตัวโปสการ์ดด้วยเลยแล้วกันนะครับ โปสการ์ดดีเลย อย่างสวย โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนอะแล้วก็เป็นคลิป unbox คลิปแรกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ก่อนจะไปนะครับ และนี่ก็เป็นสภาพของตัวกล่องนะทุกคน ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงนะ แต่ก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกัน ไปละ บุยบุย